มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ เป็นสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษา ด้านศาสตร์การกีฬาชั้นนำในระดับชาติ ที่จัดการศึกษาด้านพลศึกษา กีฬา การท่องเที่ยว นันทนาการ วิทยาศาสตร์การออกกำลังกายและกีฬา สังกัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยมีนายปริวัฒน์ วรรณกลาง เป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ คณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ ประกอบด้วย นายปรีชา จันทรประดิษฐ์ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ ประจำวิทยาเขตกระบี่ อาจารย์นฤมล หวานดี ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริหาร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ปรียณัฐ บัวทองจันทร์ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายแผนและพัฒนา ผู้ช่วยศาสตราจารย์สารภี ไตรยวงศ์ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิชาการ อาจารย์ ดร.กานตินุช สถิรมนัส ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและกิจการพิเศษ อาจารย์กฤตยา สุภมิตร ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิจัยและประกันคุณภาพการศึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กาญจนา กาญจนประดิษฐ์ รองคณบดีคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ ผู้ช่วยศาสตราจารย์วิเชียร โบบทอง รองคณบดีคณะศิลปศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ก้องเกียรติ เชยชม รองคณบดีคณะศึกษาศาสตร์ อาจารย์ ดร.ภานุ ศรีวิสุทธิ์ หัวหน้าสำนักงานกีฬา ผู้ช่วยศาสตราจารย์จุฑารัตน์ ฤทธิ์เนื่อง หัวหน้าสำนักงานรองอธิการบดี ปรัชญา พละศึกษาและกีฬา พัฒนาคน พัฒนาชาติ วิสัยทัศน์ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ เป็นผู้นำด้านศาสตร์การกีฬาในระดับชาติและนานาชาติ พันธกิจ 1. ผลิตบัณฑิตและพัฒนาบุคลากรด้านศาสตร์การกีฬา 2. สร้างงานวิจัยและนวัตกรรมด้านศาสตร์การกีฬา 3. บริการวิชาการด้านศาสตร์การกีฬาเพื่อพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งและยั่งยืน 4. ทนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม การละเล่นพื้นบ้านและกีฬาไทย 5. ส่งเสริมและพัฒนานักศึกษาให้มีศักยภาพด้านกีฬาสูงสุดของแต่ละบุคคล อัตลักษณ์ ทักษะดี มีน้ำใจนักกีฬา พัฒนาสังคม เอกลักษณ์ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ เป็นสถาบันการศึกษาด้านศาสตร์การกีฬา เป็นสถาบันการศึกษาเฉพาะทางที่มีความโดดเด่นทางด้านศาสตร์การกีฬา กิจกรรมกีฬาทางน้ำ เพื่อพัฒนาบุคลากรทางการกีฬาสู่การเป็นผู้นำด้านกีฬาในระดับชาติ โดยมีการจัดการเรียนการสอนในระดับปริญญาโทและปริญญาตรี ตามหลักสูตรของมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ 3 คณะประกอบด้วย คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ เปิดสอนหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต 4 ปี ได้แก่สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การออกกำลังกายและกีฬา ซึ่งมุ่งเน้นที่จะผลิตบัณฑิต พัฒนาบุคลากรให้เป็นผู้นำทางวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ วิจัย พัฒนาและสร้างเครือข่าย วิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพของประเทศสู่ระดับสากล คณะศิลปศาสตร์ เปิดสอนหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต 4 ปี ได้แก่สาขาวิชาการท่องเที่ยวและนันทนาการ ซึ่งมุ่งเน้นผลิตและพัฒนาบัณฑิต ด้านการท่องเที่ยว นันทนาการ และสุขภาพ ให้มีคุณภาพเป็นที่ยอมรับของสังคม คณะศึกษาศาสตร์ เปิดสอนระดับปริญญาโท หลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาพลศึกษา และระดับปริญญาตรี หลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต 4 ปี สาขาวิชาพลศึกษา ซึ่งมุ่งเน้นผลิตบัณฑิต ครู และบุคลากรทางด้านพลศึกษา สุขศึกษา และนันทนาการที่มีคุณภาพ อันนำไปสู่ความก้าวหน้าของชีวิตและสังคม ด้านความเป็นเลิศด้านกีฬา มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ มีบุคลากรและนักกีฬาที่มีความรู้ความสามารถในแต่ละชนิดกีฬาที่หลากหลาย ทั้งในระดับจังหวัด ระดับชาติ และนานาชาติ บุคลากรที่เป็นนักกีฬาหรือผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยประกอบด้วย อาจารย์นฤมลหวานดี นักกีฬาและผู้ฝึกสอนบาสเกตบอลทีมชาติไทย อาจารย์ดร.ภานุศรีวิสุทธิ์ ผู้ฝึกสอนกีฬาแฮนด์บอลทีมชาติไทย อาจารย์สุทนเพชรนิน ผู้ฝึกสอนกีฬามวยไทยทีมชาติไทย อาจารย์สิบเอกสุรชัยแซ่ด่าน ผู้ฝึกสอนกรีฑาทีมชาติไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พีรพงษ์หนูพยัน นักกีฬากรีฑาทีมชาติไทย นายวรพลเกื้อผล นักกีฬาและผู้ฝึกสอนคาราเต้โดทีมชาติไทย นายตินผลชู นักกีฬาและผู้ฝึกสอนกาบัดดี้ทีมชาติไทย เหรียญทองแดงชิงแชมป์โลก และเอเชียนอินดอร์เกม อาจารย์ศินีนุชโสรส นักกีฬาบาสเกตบอลทีมชาติไทย เรือเอกหญิงวันดีคำเอี่ยม นักกีฬาและผู้ฝึกสอนยกน้ำหนักทีมชาติไทย เหรียญทองแดงกีฬาโอลิมปิก 2 สมัย ปี 2004 และ 2008 สำหรับนักศึกษาปัจจุบันที่เป็นนักกีฬาทีมชาติไทย คาราเต้โดได้แก่ นางสาวชัญญนุชชีพเป็นสุข นางสาวมณีวรรณบุตรสุวรรณ และนายเฉลิมพลผิวละเอียด กีฬายกน้ำหนัก ได้แก่นางสาวสิริมาเมืองทรัพย์ นางสาวสุพัชรินทร์คำแหง กีฬากาบัดดี้ ได้แก่นางสาววาสนาราชมณี นางสาวกนิกามั่นหมาย นางสาวสาวภาเชื้อขาว นางสาวเบญจรัตน์ขวัญใจ นายจักรพจน์จงไกรจักร นายธีรเดชชัยสิทธิ์ และนางสาวมินตราสายพรหม นอกจากนั้น มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ ยังเป็นศูนย์นักกีฬาทีมชาติไทยจำนวน 4 ชนิดกีฬาได้แก่ คาราเต้โด แฮนด์บอล ลีลาศ กาบัดดี้ ซึ่งมีผลงานการแข่งขันประเภททีมหญิง ได้รับรางวัล เหรียญเงินกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 16 ประเทศจีน เหรียญทองแดง กีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 17 ประเทศเกาหลีใต้ และครั้งที่ 18 ประเทศอินโดนีเซีย เหรียญทองแดงเอเชียนอินดอร์มาเชียลอาร์ตเกมครั้งที่ 4 นอกจากนั้นมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ยังมีสิ่งสนับสนุนส่งเสริมด้านการศึกษา การกีฬา สุขภาพ การท่องเที่ยวและนันทนาการอีกมากมาย เช่น ห้องวิทยาบริการ ห้องคอมพิวเตอร์ ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬา ศูนย์ฝึกกีฬาปีนหน้าผา ศูนย์ฝึกกีฬากาบัดดี้ทีมชาติไทย ศูนย์ฝึกกีฬาคาราเต้โดระดับภาคใต้ และศูนย์กีฬาและกิจกรรมทางทะเล ซึ่งมีการดำเนินงานเกี่ยวกับกิจกรรมทางทะเล เพื่อผลิตและพัฒนาบุคลากรทางด้านกีฬาทางน้ำ ซึ่งได้แก่กีฬาดำน้ำ กีฬาเรือพาย การช่วยชีวิตทางน้ำ และด้านกีฬาที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล รวมทั้งเป็นศูนย์บริการทางวิชาการเกี่ยวกับกีฬาและกิจกรรมทางทะเล เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในจังหวัดที่มีพื้นที่ติดชายฝั่งทะเล สามารถสร้างอาชีพและมีรายได้เพิ่มขึ้น และสนับสนุนนโยบายด้านการท่องเที่ยวของรัฐบาลในการนำเงินตราเข้าประเทศ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการดำเนินงานโครงการจัดตั้งศูนย์กีฬาและกิจกรรมทางทะเล มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตกระบี่ ที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง และเป็นกลยุทธ์หนึ่งที่สนับสนุนให้มหาวิทยาลัยสามารถพัฒนาองค์กรและขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยให้บรรลุเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ จากคำขวัญที่ว่า กีฬาสร้างคน คนสร้างชาติ จะเป็นพลังผลักดันให้มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ ผลิตบัณฑิต นักกีฬา ผู้ฝึกสอนกีฬาที่มีคุณภาพไปสู่สังคมไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านคุณธรรม จริยธรรม และความสามารถในการประกอบอาชีพเป็นฟันเฟืองเล็กๆ ที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ เพื่อร่วมกันสร้างชาติไทย ให้มีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ อันจะทำให้เรายืนหยัดทัดเทียมกับนานาอารยประเทศ สืบต่อไปอย่างยั่งยืน